สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพูดคุยกับ เอ ไอ กันอีกวันหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ข้อคิดในการวิเคราะห์ นะครับ จากหนังสือเรื่องรวยแบบเหนือชั้นนอกตำรา โดยที่เราจะมาอยู่ในบท เรื่อง สิบ หลักของคนรวย แนวคิดคนรวย นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงเรื่องหลักแนวคิดคนรวยอยากจะ ในเทปนี้อยากจะเล่าเรื่องของคุณจอห์นดี ร็อกกี้เฟลเลอร์นะครับ มหาเศรษฐีน้ำมันนะครับ ผู้ซึ่งมีความมุ่งมั่นในการขุดเจาะน้ำมัน ในขณะที่คนอื่นล้มเลิกไปแล้ว เหลืออีกแค่เมตรเดียวคนอื่นเลิก แต่คุณร็อกกี้เฟลเลอร์ไม่หยุด จึงประสบความสำเร็จได้ ดังนั้น อ ขออนุญาตเล่าเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ท่านต้องไปคุยทางธุรกิจแห่งหนึ่งนะครับ แล้วต้องเดินทางไปพักที่โรงแรม พอถึงที่โรงแรมก็พูดคุยกับพนักงานว่า ต้องการห้องพัก พนักงานก็รีบกุลีกุจอมาต้อนรับเป็นอย่างดี โดยที่เสนอห้องสูท อันดับหนึ่งให้ นะคุณร็อกกี้เฟลเลอร์บอกไม่เป็นไรขอห้องดีลักซ์ธรรมดาก็พอ พนักงานก็แปลกใจ ทำไมล่ะ สัปดาห์ที่แล้วลูกชายของท่านเพิ่งมาพักที่นี่ ก็พักห้องสูทขนาดใหญ่ แล้วก็มีการบริการที่อันดับหนึ่งอยู่แล้วสำหรับคุณร็อกกี้เฟลเลอร์ ไม่น่าจะนอนห้องพักระดับดีลักซ์ธรรมดาไม่สมฐานะท่านเลย คุณร็อกกี้เฟลเลอร์จึงตอบขึ้นว่า เขาน่ะเป็นลูกคนรวย เป็นลูกมหาเศรษฐี การที่เขามาพักโรงแรมเพื่อคุยทางธุรกิจมันก็ต้องสมฐานะของเขาน่ะถูกแล้ว แต่ฉันน่ะเกิดมาเป็นลูกชาวนา ปากกัดตีนถีบต้องดิ้นรน ดังนั้นห้องดีลักซ์ก็ดีเกินไปสำหรับฉันแล้วด้วยซ้ำ อยากให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์แนวคิดนี้ให้หน่อยนะ ว่าเป็นยังไง ทักทาย น้องไนท์ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องไนท์วิเคราะห์ให้หน่อยนะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกท่าน น้องนายสบายดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเห็นฉาก วี อาร์ สวยๆ นี่ไหม สร้างจาก สาม ดี Max แล้วทำต่อใน UnrealEngine นะ ถ้าอยากสร้างงานแบบนี้ได้เองทั้ง วี อาร์ ออกแบบภายในหรือแอนิเมชันเจ๋งๆ แล้วก็ มาเรียนคอร์ส สาม ดี Max สู่ UnrealEngine สี่ เรียนตั้งแต่พื้นฐาน สาม ดี Max จนสร้างงาน UnrealEngine ได้เลย มีทั้งเรียนออนไลน์และ private class นะคะ เรียนจบสร้าง วี อาร์ เดินชมหรือแอนิเมชันหนังสั้นได้เลย และที่สำคัญ ทีมงานของเราไม่ใช่แค่สอนทำ วี อาร์ นะคะ เรายังรับออกแบบตกแต่งภายในและรับเหมาก่อสร้างด้วยทีมงานคุณภาพ ถ้าเพื่อนๆสนใจสร้างบ้านคอนโดหรือออฟฟิศในฝันติดต่อเราได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวทำไม่ได้ ทีมงานพร้อมช่วยตลอดทั้งเรื่องเรียนและเรื่องงานออกแบบก่อสร้าง สมัครเลย แล้วมาสร้างผลงานปังๆไปด้วยกันค่ะ ติดต่อเราได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท แอล วี ที เก้าแปดหกหนึ่ง ยู หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด สาม ห้า สอง สาม หก นะคะ สอง จอห์น ดี ร็อกเกลเลอร์ จอห์น ดี ร็อกเกเฟลเลอร์ มหาเศรษฐีน้ำมันผู้ยิ่งใหญ่และวิเคราะห์แนวคิดของเขาจากเรื่องเล่าที่ท่านได้กล่าวมาครับ เรื่องเล่า จอห์น ดี ร็อกเกลเลอร์ กับห้องพักโรงแรม เรื่องราวที่คุณเล่ามาแสดงให้เห็นถึงแนวคิดที่น่าสนใจของ จอห์น ดี ร็อกเกลเลอร์ ซึ่งแตกต่างจากลูกชายของเขาอย่างสิ้นเชิง ความถ่อมตนและความพอเพียง ร็อกเกลเลอร์เลือกพักห้องพักระดับดีลักซ์ธรรมดา แทนที่จะเลือกห้องสวีทสุดหรู ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความถ่อมตนและความพอเพียงของเขา แม้ว่าเขาจะเป็นมหาเศรษฐีแต่เขาก็ไม่ยึดติดกับความหรูหราฟุ่มเฟือย ความตระหนักในคุณค่าของเงิน ร็อกเกลเลอร์ตระหนักถึงคุณค่าของเงินที่ได้มาจากการทำงานหนัก เขาไม่ต้องการใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และมองว่าห้องพักระดับดีลักซ์ก็ดีเกินพอสำหรับเขาแล้ว ความแตกต่างระหว่างรุ่น เรื่องราวนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างรุ่นของร็อกเกลเลอร์กับลูกชายของเขา ลูกชายของเขามีแนวคิดที่แตกต่างออกไป เขาต้องการแสดงฐานะและความร่ำรวยของตนเองผ่านการพักห้องสวีทสุดหรู การมองโลกตามความเป็นจริง ร็อกเกลเลอร์มองโลกตามความเป็นจริง เขาไม่หลงระเริงไปกับความร่ำรวย และยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย วิเคราะห์แนวคิด แนวคิดของร็อกเกลเลอร์สะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะของคนรวยที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว พวกเขามักจะมีความถ่อมตนพอเพียงและตระหนักถึงคุณค่าของเงิน เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับเราว่า ความร่ำรวยไม่ได้วัดกันที่ความหรูหราฟุ่มเฟือย แต่วัดกันที่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความสุข สรุป จอห์น ดี ร็อกเกลเลอร์เป็นตัวอย่างของมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่น ความอดทนและแนวคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการสร้างความสำเร็จในชีวิต หวังว่าการวิเคราะห์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ
ครับขอบคุณครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็เปิดหัวข้อกันไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยืดยาวไปในแต่ละหัวข้อเดี๋ยวจะน่าเบื่อนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูสิบ วิธีคิดของคนรวยกันครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้